อยากให้เพื่อนเขียนนิยายเกี่ยวกับบ้านเชียงบ้างนะคะเพราะว่าเราอยากให้มีคนนำเสนอเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ในมุมมองอื่นๆนอกเหนือไปจากข้อมูลความรู้ทางด้านวิชาการที่เรานำเสนอในพิพิธภัณฑ์อยากให้คนดูได้ใช้จินตนาการประกอบบ้าง
อ๋อ ถามประวัติก่อนเลยดีกว่า
คือจริงๆแล้วตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะถือกำเนิดมาโดยวัตถุประสงค์เพื่อเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่เราได้จากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีในวัฒนธรรมบ้านเชียงนะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการสนองกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยนะคะการตั้งพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อให้คนในชาติของเราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้โบราณวัตถุของตนเองดีกว่าที่จะต้องต่างไปศึกษาโบราณวัตถุของชาติเรายังต่างประเทศชุมชนบ้านเชียงที่เราอยู่กันในปัจจุบันเนี่ยค่ะตั้งอยู่บนเนินดินที่เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นการพบเศษภาชนะดินเผาเนี่ยคือชาวบ้านเขาเห็นเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเวลาปลูกบ้านทำไร่ไถนาเขาเจอแล้วภาชนะดินเผาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใช้สืบเนื่องกันมาจนกระทั่งในสมัยปัจจุบันในชุมชนในสมัยนั้นเขาก็ยังใช้พวกหม้อดินเผากันอยู่ชาวบ้านก็เลยเก็บรวบรวมภาชนะดินเผาที่พบเนี่ยไปมอบให้ครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านเชียงประชาเชียงเชิดเก็บรักษาไว้ก่อนตอนนั้นเนี่ยองค์ความรู้ทางด้านโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีความก้าวหน้าแล้วก็ยังไม่ได้มีผู้สนใจศึกษาเรื่องราวด้านนี้มากนักจุดพลิกผันที่ทำให้บ้านเชียงเป็นที่รู้จักทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติจริงๆเลยเป็นเรื่องราวที่ถ้าเราไปถามคนในชุมชนบ้านเชียงทุกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบทุกคนเล่าได้ มันก็คือเรื่องของคุณสตีเฟนบียังมาสะดุดลากนุ่นหกล้มนะคะก็กลายเป็นจุดสตาร์ทของตำนานการพบวัฒนธรรมบ้านเชียงที่เป็น story ที่เล่าสนุกเพราะฉะนั้นคนก็จะเกิดภาพจำ